วัดถ้ำคูหาสวรรค์อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้นักท่องเที่ยวก็เยอะทีเดียว เป็นวัดที่อยู่ติดกับริมฝั่งแม่น้ำโขงครับ ที่นี่คือวัดถ้ำคูหาสวรรค์อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับเดินชม ข้างในไปกราบสรีระ ของหลวงปู่กันนะครับ วันนี้มีคนมา เยอะทีเดียวครับ สรีระของหลวงปู่ก็อยู่ข้างบนนะครับ นี่ครับ คนก็มาทำบุญกันเยอะทีเดียวนะครับวันนี้